หลังจากที่เรากินข้าวกันแล้วนะครับ ไหนไปไหนแล้ว
ดำลงไปแล้ว
เต่า
ตัวเบลอเลยเต่า
เต่าอะ
ใช่
เข้ามาหาอะไรกินมั้ง
เต่าตัวเบลอเลย
นะครับ หลังจากที่ลงในห้องนี้นะครับ น้ำยังไม่ใสนะครับ
ต้องตักดีมันออกนะ
เพิ่งจะลง ฮะ
เมือกมัน
ไม่เป็นไรหรอเดี๋ยวมันก็อันนี้ของมัน เดี๋ยวมันก็ใสให้ สายยางน้ำมันฉีดออกอยู่ นี่ครับ หมึกของเราอยู่ในนี้นะครับ น้องดำมาแล้วจ้า นี่แหละครับหมึกสด สดจ้าสดจ้าสดจ้า
โอ้โห พ่อมีตัวใหญ่มาก
ไหน
ดูดิดูดิ เนี่ยเต็มฝูงอ่ะ
มันไม่ได้น้ำมันมึงวะ
โอ้ย จบแล้ว
เข้ามาเยอะก็จริงมันไม่กินกุ้ง
เนี่ยเห็นปะ มันไม่กิน
กินกุ้งอย่างนี้ต้อง แหทอด แหทอดอะเรียบร้อยเนี่ย รีไฟแล้วแหครอบก่อนนะ ในเวลาแล้วเอามาเอาข้าวลงมากิน กินตรงไหนนั่งกินข้างบนนี่เหรอ
นั่งกินข้างบนนี่แหละ
นั่งกินตรงนี้ นะครับกินข้าวกันครับมาแม่นางกินข้าวกัน เดี๋ยวเราค่อยตกหมึกกันต่อ นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราออกมาหาหมึกกัน นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับมี อะไรเมนูง่ายๆนะครับ มียอดกระถิ่นเก็บมาจากบนฝั่ง นะครับก็จะมี ส้มตำแล้วก็ไข่เจียว นะครับเก็บมาจากบนบ้านอ่ะ ให้เจ้าที่เจ้าทางข้างในจะได้มันๆ กินทุกอย่าง จะได้มันๆ ไป มันๆนะแม่เอ้ยอย่าทีจะทาง ลูกหลานมาหากินก็ให้มันๆ นะครับ ส้มตำซาวซาว ส้มตำครับส้มซาวนะครับ ง่ายๆ ขอโทษนะครับเสียงต้องดังนะครับเพราะเราปั่นไฟนะครับ เพราะปั่นไฟนะครับ ครับต้องขอโทษด้วยเราปั่นไฟ นะครับล่อ นะครับปั่นไฟล่อหมึกนะครับเพื่อที่จะให้หมึกมันเข้ามานะครับช่วงที่เราลอยเราก็จะกินข้าว นะครับ กินกินกิน นะครับกินไปด้วยกันนะครับ ง่ายๆมีอะไรกินก็กิน นะครับ ชีวิตในเรือก็แบบนี้แหละครับ เอาง่ายๆ กินก่อนอย่าเพิ่งไปมองมัน เดี๋ยวให้มันเข้ามาเยอะๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอา นะครับ
เห็นไหม นั่นน่ะตัวนั้น นี่
ปล่อยไว้ก่อน
สองตัวเลยนี่อู้ตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตกใจไม่ไหว เดี๋ยวเข้ามา
ตัวใหญ่เมื่อกี้นี่
เนี่ยเวียนไปเวียนมานี่แหละ
ขนาดน่ะ นี่ไงผงมาแล้ว
มาแล้วเนี่ย กินข้าวก่อนเถอะ โอ้ย เห็นหมึกแล้วน้ำลายไหล
ขอสักนิดนึง
เดี๋ยวรอให้มันเข้ามาเยอะก่อน กินข้าวก่อน โอ้ยขอตัวกินข้าวก่อนครับ มากินข้าวก่อนลูกเร็ว เดี๋ยวค่อยตก เวลาเยอะ ครับ
ตาฝาด
มึก
ถูกปะ
ข้าวเหนียวครับ ชีวิตในเรือ ง่ายๆนะครับ จากที่เรากินข้าวกันแล้วนะครับ ไหนไปไหนแล้ว
ดำลงไปแล้ว
เต่า
ตัวเบลอเลยเต่า
เต่าอะ
ใช่
เข้ามาหาอะไรกินมั้ง
เต่าตัวเบลอเลย
นะครับ หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับ เราก็จะมาตกหมึกกันต่อ นะครับโอ้ยไม่ทันเมื่อกี้ไม่ทัน
เต่าตัวเบลอเลยอ่ะ
เขามาเข้าตอมไฟนี่แหละมาหากินปลากินอะไรนี่แหละ เดี๋ยวเราก็จะตกปลากันต่อ ตัวใหญ่ เข้ามา ดูสิครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับ มาลุ้นกันครับผม ตามไฟ นะครับ เขาเข้ามาแล้วนะครับ นี่คือเป็นห้อง ปรับเป็นนะครับหมึก นะครับขังหมึกขังอะไรลงในห้องนี้นะครับ น้ำยังไม่ใสนะครับ
ต้องตักสำลีมันออกนะ
เพิ่งจะเอาลง ฮะ
เมือกมัน
ไม่เป็นไรหรอเดี๋ยวมันก็อันนี้ของมัน เดี๋ยวมันก็ใส สายยางน้ำมันฉีดออกอยู่ นี่ครับ หมึกของเราอยู่ในนี้นะครับ น้ำยังไม่ใสเลย นะครับเพราะว่าส่วนมากหมึกมันชอบขี้ตกใจนะครับ ครับเราจะขังเป็นไว้นะครับ จับแบบเป็นๆกันเลยนะครับ ฮะ
มันเข้ามาเหมือน
มันจะเกาะจะไม่เกาะแล้ว
เข้ามาดม
มันต้องรอน้ำไม่ได้น้ำมัน
หลายสิบตัว
ไม่เป็นไรรอชุดที่ได้ก็ได้อยู่ รอลุ้นกันต่อครับ
ตัวใหญ่
เกาะป่ะ
ยังไม่เกาะเลย
เกาะมัน เกาะแล้ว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 เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวค่อยๆได้ลูก
โอ้ย
โอ้ยคนน้ำกระจายรูด เรียบร้อยไม่มาแล้ว
เดี๋ยวก่อน
นู่นลอยนวลอยู่นู่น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  มันเกาะแล้วมันปล่อยแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
หนามกุ้งมันเล็กด้วยไง ไม่ซ้ำแล้ว ถ้ามันหลุดไปมันไม่ซ้ำหรอกหมึกอ่ะ
มันลอยแล้วเนี่ย
มันลอยแล้วมันตกใจแล้วมันไม่ซ้ำแล้วตัวที่มันกินอ่ะ ตัวใหญ่ด้วยนะ มันไม่เกาะแล้วมันเข็ดแล้วล่ะ มันเข็ดแล้วล่ะ เกาะป่ะ
ไม่เกาะ เข้ามาดมเหมือนเดิม เดี๋ยวกันนะมั้ง
ไหน
ดูดิดูดิ เนี่ย เต็มฝูงอ่ะ
มันไม่ได้น้ำมันวะ
โอ้ย จบแล้ว
เข้ามาเยอะก็จริงมันไม่กินกุ้ง
เนี่ยเห็นปะ มันไม่กิน
กินกุ้งอย่างนี้ต้อง แหทอด แหทอดอะเรียบร้อยเนี่ย
โอ้
รีไฟแล้วแหครอบเอาเนี่ย ไม่ต้องเสียเวลาตกด้วย แต่มันไม่ได้บรรยากาศนะ
ใช้ฝีมือ
ได้แค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้นเหรอ
ใช้ฝีมือก่อน
ลองดูว่ากุ้งมันกินสีอะไร หมึกเยอะครับ แต่เราไม่ได้ใช้แหทอด ใช้ฝีมือล้วนๆเอา
แต่ละตัวแต่ละตัว
ใช้ฝีมือ แต่ที่แน่ๆเราก็ได้แล้วล่ะไม่เป็นไรหรอก ได้มากได้น้อยมันได้แล้วอ่ะ พอได้กินก็ดีแล้วดิ
ตัวใหญ่
เราไม่ได้เอา แห่ข้อไม่ได้เอาสุ่มข้อ ไปสุ่มข้อแบบเขามันก็ได้เยอะ มันเป็นวิถีลูก เป็นวิถีชีวิตของคนทะเล หาอยู่หากิน นี่ สดสดจ้าโยเยะโยเยะจ้า สดสดจ้าสดสดจ้า โยเยะโยเยะ นี่ สดสดจ้า มาแล้วจ้าหมึกสดสดจ้า จุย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  อย่าพ่นน้ำใส่กล้องนะ น้องหมึกมาแล้วจ้าสดสดจ้า สดสดจ้าอุ้ย
โยพ่อไปไหนอะ
เสียบอยู่นั่นแหละอยู่ตรงพวงมาลัยนั่นแหละ สดสดกันเลยจ้า น้องดำมาแล้วจ้านี่แหละครับหมึกสด สดจ้าสดจ้าสดจ้า
โอ้โห พ่อมีตัวใหญ่มา